นุโมทนาขอบคุณลูกๆ แม่ขอ อนุญาต นะคะ ขอน้อมกราบแทบเท้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่หลวงพ่ออุดมนะคะ ประธานสงฆ์ วัดป่าสันติธรรม ท่านมีเมตตากับพวกเรา มาก ตั้งแต่พรรษานะคะ แม่ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวน้ำตาไหล
มา
แล้วก็
ประเคนนะครับ เชิญเลยครับ
ท่านพระอาจารย์วิปัสสนาจารย์ พระธรรมที พระ สุธีธรรม พระครูสุธีธรรมธร เรียกท่าน เรียกท่าน ท่านพระอาจารย์อภรณ์ก็ติดปาก แล้วก็ท่านพระอาจารย์มหาประสิทธิ์ นะคะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณ ท่านนาวท่านพระอาจารย์นาวที่ท่านเมตตาท่านเดินมาหาแม่นะคะ
เอานั่งเอา เรียบร้อยแล้ว
ท่านพระอาจารย์นาวเดินมาหาแม่วันศุกร์โน่ไม่ใช่วันไหนอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ ท่านบอกว่า วันปฏิบัติธรรม วันอาทิตย์ องค์เทศคือท่าน แต่ท่านบอกว่า แม่ขอขมานะคะ ขอขมาค่ะเพราะว่าแม่กำลังกล่าวขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะคะ ท่านเดินมาหาแม่ท่านบอกว่าแม่แอ๋ว อ๋ออาทิตย์ที่แล้ว อาตมาขอให้แม่แอ๋ว ให้ครูบาอาจารย์ที่มา สอน เป็นองค์เทศแทนท่าน แม่ก็ซึ้งมากเลยท่านเสียสละท่านสละไม่ใช่เสียท่านสละให้ เพราะว่าท่านอยากให้ลูกๆได้ฟัง ท่านพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ เป็นผู้ อบรมธรรมพวกเรา นะคะ พวกเรากราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์นาว ที่ท่านได้สละ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ แล้วขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ให้ความเมตตาให้ความช่วยเหลือนะคะ ท่านก็ทำงานหนักทุกรูปนะคะ แล้วที่แม่จะกล่าวขอบคุณอนุโมทนาขอบคุณจากใจถึงใจ กองทัพจะเดินได้ด้วยอาหาร เพราะฉะนั้นกองทัพจะเดินด้วยอาหารเนี่ย ขอเชิญคุณแม่น้อยกับน้องเปิ้ลยืนขึ้นมาสิคะ แล้วก็มีใครน้องปางลูก ใครอีกลูก น้องตุ๊ก แล้วก็แม่อ้อยไหม นี่คือกองทัพที่นำอาหารมาปรุงให้ครูบาอาจารย์ถวายครูบาอาจารย์ทุกเช้า แล้วก็พวกเราได้ทานด้วยทั้งเช้าแล้วก็ เพลนั่งลง ขออนุโมทนาขอบคุณ และผู้ที่เดินทางไกลมาจากมินนิโซตา จากมินนิโซตาหลวงพ่อน่าเมตตาไหมวันจะเดินทางเขาตีรถพังหมดเลย ยืนขึ้นสิลูก เป็นพยาบาลค่ะ เนี่ยใครเจ็บป่วยเรามีพยาบาลในกองทัพธรรมของพวกเรา วันจะเดินทางคนเข้าไปเปิดกระลาตีรถพังหมดเลย แต่ไม่สนใจ มุ่งจะมาปฏิบัติ สุดยอดเลย ผ่าน แล้วก็คุณป้าขวัญ สามีจะผ่าตัด พอสามีทราบว่าภรรยาจะมาปฏิบัติธรรมกับแม่แอ๋ว เลื่อนเลยผ่าตัดถัดไป ผ่านอุปสรรคไหมคะผ่าน เพราะฉะนั้นแม่อ้อยกับ พ่อชาติใช่ไหมคะ เป็นสมาชิกใหม่ของวัดป่ายืนขึ้นโชว์ตัวหน่อยนี่คืออยู่เบื้องหลังสุดยอดเลย นะคะเรามี member ใหม่มาเพิ่มนะคะแล้วก็ขอ คุณหมอนครกลับแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ขอขอบคุณป้าป้อมที่เป็น ผู้ที่ ประคองวัดมาจนรอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้ความเมตตากับวัดป่าสันติธรรม นะคะแม่ขาวทุกคนทุกท่าน หันหน้าเข้าสู่กัน หันหน้าเข้าสู่กัน แล้วก็กราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน
กราบนะจ๊ะสาธุจ้าสาธุค่ะ สาธุนะคะสาธุนะคะ สาธุค่ะ
นะคะแม่ไม่พูดอะไรแล้วจบแล้วเพราะว่า
สาธุ
ซึ้งใจนะคะอนุโมทนาบุญค่ะแล้วก็พิเศษก็คือดร.แหม่มมานี่
จะไปไหน
ทานข้าว
ได้อยู่นะคะ
ดร.แหม่มจะมารับใช้หลวงพ่อมอบเป็นลูกสาวหลวงพ่อกราบหลวงพ่อ สาธุไปกราบ หลวงพ่อประสิทธิ์ด้วยจะมอบตัวลูกเป็นลูกสาว ค่ะมอบตัวเป็นลูกสาวหลวงพ่อประสิทธิ์
เดินเป็นแล้วเดินเป็นแล้ว
เป็นแล้วใช่ไหมคะค่ะแม่อนุโมทนาบุญนะคะสาธุเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกัน แล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณแม่ครัวแล้วก็ทุกท่านผู้ที่อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จ ปิดทองหลังพระ ก็คือประธานอำนวยการวัดป่าสันติธรรมขอเชิญอาจารย์สมาน please ไม่
ขออนุโมทนาทุกท่านนะครั ที่ได้มาวัดป่าสันติธรรม ขอกราบงามๆแด่พระคุณเจ้าของพวกเราทุกท่านทุกรูปนะครับ ขอบุญกุศลเกิดขึ้นแก่พวกท่าน ต่อไปนี้เรามาใช้สถานที่เป็นวัดวาอาราม เราจงชำระให้หมดนะครับชำระหนี้สินต่างๆของพวกเราอย่าให้เป็นบุญเป็นบาปนะครับอย่าให้มีบาปติดเนื้อติดตัวของเราไป โดยเฉพาะการใช้สถานที่ไม่ว่าจะเป็น ห้องน้ำห้องท่าหรือ